เป็นคนผิวบางค่ะ คุณหมอที่ฉีดให้ใช้เข็มแหลมฉีด ไม่เป็นก้อนนะ แต่ทำไมหน้าไม่ยกเลย เพราะอะไรคะ หน้าเธอมันไม่ค่อยยก ก็เพราะว่าเธอน่ะ หนังบาง หนังเหี่ยวนะ ไขมันมันก็น้อยนะ ใส่อะไรเข้าไปมันก็จะไม่ค่อยยกอยู่แล้ว อย่างที่สองคือใช้เข็มแหลมปักนี่ตรงนี้แหละถ้าฉันเดาไม่ผิดนี่คือปักตรงนี้นะ ยามก็จะมากองอยู่แค่ตรงนี้ นี่นะ ซึ่งแรงยกเนี่ย ปักเข็มแหลมตรงนี้มันจะยกคิ้วได้ดีพอสมควรนะ แต่มันจะแรงยกแถวแถวข้างล่างอย่างเงี้ย มันจะไม่เยอะนะทำไมถึงไม่เยอะ ก็เพราะว่ายามันกองแค่ตรงบ้านบนๆนะ แต่เวลาที่ขมับเธอตอบอะนะ ขมับเธอมันมีทั้งบริเวณแถวแถวนี้นะ แถวแถวนี้ แล้วก็ไปถึงแนวไรผมตรงนี้นะ จะทำให้มันยกดี เธอต้องเติมจุดที่มันยุบทุกจุดเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ด้านบน แต่ตรงเป็นตรงนี้ไปเรื่อยๆจนถึงแนวไรผมเลยนะคะ ตรงไหนยิ่งยุบมากยิ่งใส่ฟิลเลอร์ไปให้ถูกชั้น โดยเฉพาะชั้น interfascia นะ แรงยกมันจะยิ่งดีมากขึ้นนะ สิ่งที่น่ากลัวในการปักเข็มแหลมตรงนี้ในเคสที่หนังบางไขมันน้อย มีแต่กระดูกก็คือโอกาสเข้าเส้นเลือดจะสูงมากนะ เพราะว่าชั้นมันบางนะ เวลาแทงเข็มเข้าไปอ่ะนะ มีโอกาสที่เข็มจะเข้าไปในเส้นเลือดได้ค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ อย่างที่3คือ ชนิดของฟิลเลอร์ที่ใช้นะคะ ฟิลเลอร์ที่ยิ่งแข็งจะยิ่งยกได้ดีนะ แต่คนที่หนังบางไขมันน้อย หมอส่วนมากจะใช้ฟิลเลอร์แบบแข็งปานกลางทำให้แรงยกเนี่ยมันน้อยลงไปด้วย การที่แพทย์คนไหนจะสามารถใช้ฟิลเลอร์แบบแข็งนะในเคสที่หนังบางไขมันน้อยหน้ากระดูกได้ แพทย์ต้องมีฝีมือในการเกลี่ยฟิลเลอร์ที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งทำได้ยาก แพทย์ส่วนมากก็เลยพยายามจะใช้ตัวแข็งปานกลางในการฉีดขมับเพื่อไม่ให้เป็นก้อนนะคะ ของเธอก็เลยไม่เป็นก้อนแต่หน้าไม่ยกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิลเลอร์ขมับในเคสที่หนังบางไขมันน้อยหน้ากระดูกนะ ต้องเลือกแพทย์ดีๆนะคะ ต้องเลือกแพทย์ที่มีประสบการณ์เยอะพอสมควรนะคะ เป็นเรื่องที่ท้าทายแล้วก็ยากมากๆ